แต่งหน้ากันค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแต่งหน้าไปทำงานแรกของการตัดผมสั้นนะคะ ไม่ใช่คลิปแรกของการทำ YouTube นะ คลิปแรกของการตัดผมสั้นเราจะมาแต่งหน้านะว่าผมสั้นเนี่ยแต่งหน้าไปทำงานลุคไหนอะไรยังไงรอดมาต่อมาเดี๋ยวออยจะทาครีมกันแดดนะคะ ใช้ของ Innisfree ก็ทาวอกๆไปเลย ตอนนี้ก็คือใช้นานมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้นานมาก แล้วก็กลับมาใช้อีก เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปรองพื้นซองแล้วกันเนาะ เอามาให้ดูทั้งหมดทั้งมวล เรียกว่าเหมาเซเว่นได้เหมา ถามว่าจ่ายเอง ใช่จ่ายเองแต่บอกเห็นไหม ตัวนี้คือดีตรงที่ว่าพอทาเสร็จอะน้องจะมีความสว่างเลย เดี๋ยวรองพื้นวันนี้นะคะว่าจะใช้รองพื้นซอง ชอบมากโซลา cushion ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่แบบเรารู้สึกว่ามันโอเคอะในบรรดารองพื้นซองที่เคยใช้มาแล้วสีผิวอะก็ไม่ได้ไกลจากสีผิวจริงออยเท่าไหร่นะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นสีแบบผิวขาวเหลืองอะก็คือรอด ก็กำลังคิดว่าโอยอะจะไปแก้จมูกใหม่ทุกคน คือไม่ใช่ว่าแค่นี้ก็ดีแล้วหรือว่าอะไรนะ คือออยจะบอกว่าจมูกอะออยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของเขา เพราะว่าอันนี้น่าจะเข้าปีที่3ที่4ได้แล้วของการทำจมูกซีรีส์แรกของออยในชีวิตนะคะ ก็รู้สึกว่ากำลังดูอยู่ว่าจะไปแก้ที่ไหนแล้วก็ต้องเก็บเงินสักพักหนึ่ง เพราะว่าราคาแก้เนี่ยมันจะสูงกว่าราคาทำใหม่อยู่แล้วนะคะทุกคนทุกเคส มันยังไม่ได้มีปัญหาที่แบบมันจะต้องทำทันทีอะแต่ว่าแค่เรารู้แล้วว่าจมูกเราอะมันเริ่มมีปัญหาคืออย่างเนี้ยเนี่ยอย่างวันเนี้ยฟังกระจกดูก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมปลายจมูกมันเป็นสิวแบบแดงๆเงี้ยทุกคน คือการทำจมูกมาถ้าเกิดเป็นสิวแบบตรงปลายอ่ะมันไม่โอเคนะมันกำลังจะบอกเราว่าจมูกเราอ่ะมันเริ่มมีปัญหาแต่ถามว่าเวลาจับเรารู้สึกเสียวๆเจ็บๆไหมเฉยๆนะแต่มันรู้สึกเหมือนเจ็บสิวปกติอ่ะนั่นแหละคือถ้าเกิดมันมีปัญหาหนักๆอ่ะก็ต้องรีบแก้แล้วนะทุกคนจะบอกว่าทำจมูกอ่ะต้องสังเกตนะต้องหมั่นสังเกตเพราะว่าเขาก็อยู่ได้ไม่ได้ตลอดชีวิตคือซิลิโคนมันอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตทุกคนแต่ว่าระยะเวลาที่เราทำไปเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันมีปัญหาทุกคนแหละไม่มีใครใช้ซีรีส์เดียวแล้วแบบอยู่ได้ตลอดชีวิตหรอกไม่มีเดี๋ยวแก้วันนี้นะคะว่าจะใช้ของ 4U2 C4 4U2 เลยที่คุ้มมากใช้ประจำแล้วก็คือใช้ได้ตลอดกาลจริงๆทุกคน แล้วก็แป้งนะคะแป้งจะเป็นแป้งของนั่นแหละแป้งฝุ่นปกติใช้ได้เลย แก้มอ่อนมากเลยอะพอทาแป้งทับคือหายไปหมดเลยวันนี้จะใช้ palette ของเมเลสกานะคะมีความเคลอะสุดจ้ะเราจะใช้สีนี้แล้วก็จะใช้สีนี้ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยแล้วก็ใช้น้ำตาลเข้มอีกอันนึงนะคะ ต่อมาว่าจะใช้สีชมพูอันนี้นะ เดี๋ยวแวะไปคิ้วก่อนแล้วค่อยกลับมาจัดการต่อ คิ้วนะคะว่าจะใช้ของเอสเล่นะออยจะใช้อันนี้มันจะเป็นเนื้อครีมครีมทุกคนมาวาดโครง ทุกคนคิ้วเสร็จแล้วประมาณนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวออยจะใช้ของตัวนี้เลย URI ข้างที่เป็นมาสคาร่าปัด เห็นไหมวะจะถามว่าตั้งทั้งวันไหมไม่นะคะทุกคนเดี๋ยวออยจะใช้ shimmer ของ Tarte นะ ไปซ้ำตรง ของเลสกาเพราะว่า มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวออยจะใช้ตัวนี้มาทำสันดั้งนะคะแล้วก็กรอบหน้า โอเคหน้า matte และ matte หน้าเจอกันนะ <laughs> ไปทำตาเลยก็เหมือนเดิมคือ จะไม่กรีดอายไลเนอร์คือการที่เราอ่ะไม่กรีดอายไลเนอร์อ่ะทุกคนจะทำให้หน้าเราอ่ะมันดูเด็กอ่ะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอใส่คอนแทคเลนส์แป๊บอีทีเอทำไฮไลท์เลยจ้ะ ถ้าแก้มอ่อนไปก็ค่อยเติมนะทุกคนเหมือนเดิม for you two F7 เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าของ Fairy Drop ปากเนาะอาจจะใช้ของ L'Oreal Paris นะคะนี้จะเป็นสี103นะ ทาด้านใน แล้วก็ใช้ของ TCE 4908 ชอบ เขาอาจจะติดไม่ค่อยทนแต่ว่าสีเขาสวยจุ๊บโอเคเดี๋ยวขอทำผมก่อนนะคะเดี๋ยวมาสรุปโอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนทำผมวันนี้ประมาณนี้ก็คือผมสั้นตอนนี้ออยก็จะได้แค่ ทำ volume เป็นลุคแบบว่าชอบแต่งบ่อยๆแล้วก็แต่งง่ายไม่คิดเยอะเป็นลุคไปทำงานหรือว่าลุคแต่ง everyday look ที่แบบแต่งแล้วไม่แก่นะคะออยจะชอบแต่งประมาณนี้แหละมันจะดูแบบหน้าเรามันจะดูเด็กลง อีกหน่อยนี่ก็นั่งดูดขวดนมแล้วเนี่ยใช่เด็กไป ไปแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้แหละอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Oilly ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เสียงซ่องทำไมอ่ะ